เจ๋ง
โอ้ ตัวไหนละเจ๊งวันนี้ตัวไหน
เจ๋งเจ๋งเด้อ ห้าหกแปดห้าหก
แปดห้าหก
อืม
มั่นใจปะนี่
มั่นใจ
คักเนาะ
พันเปอร์เซ็นต์เลยพันเปอร์เซ็นต์เลย
แปดห้าหก
อืม
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
แห้ง
โอ้
เอาทั้ง
แตกสามตัวมีไฟมาติ
เต้นึกว่าอีหลาบ่มาโอ้ยบ่ได้ไปเงินคำอื่นบ่มาหากลุ่มบ่นอกคิดว่าอยู่ ว่าจะเอาได้อยู่ว่าซั่นอืม
บอกโอปอน่ะแปดอีหยังก็แปดหกห้า
จ้า
นั่น
เอาปอมานี่เนี่ยมื้อนั้น
คือถือคักเถอะล่ะ
เธอมาเอาเงินค่าอือให้พันหนึงไปมื้อนั้น
เออ แถมเลขให้พร้อม
แถมเรียกให้พ่อมาซื้อเอาเด้อล่ะเรียกทุกข์หลายเด้อสิแล้ว
เออ
ซุมนี่กลับว่าคือกันกับว่าว่า5 6ก็เขียนอยู่บอกอยู่
เจเจตังมาอยู่เด้เจว่าเฮ็ดจะไดเกาะ
เซมือจังซี่ อืม
เห็นมือจังได
เออเฮ็ดอยู่
บอก
อืมอืมหกห้าหกห้าไล่กันอยู่นั่น
อ๋อ
เกตัง
เฮ็ดจะไดเกาะ
เรียกจังสี่ล่ะเกตังเงาเงาๆมื้อน่ะปวดเก็บท้องเก็บจังซี่
เงาเงาเด้อ
ป้าเจ้าก็เป็นหลายอย่างเถอะไปเจ็บท้องเนาะ
นั่นล่ะ เก็บท้องมื้อนั้นเฮาก็บ่ตัว
หมายว่าจะผ่านด่านเจว่าเจ้าเจ้าไปหาเราสะก่อนว่ะ
อืม อืมล่ะ
ว่าจะได้ก็มื้อนั้นเจ
ฮะ
เขาบ่ถือเห็นเตะ
เตะปากเลยก็บอกอยู่เขาเออติดตามเจนี่ล่ะ
ให้เตะปากไผ ได้เตะบ่หวานนี่
บ่บ่ได้เตะ
เกือบเนาะให้ตัวออกเตะพอดี
อืม
งวดนี้ฝันเราบอก
ฝันแล้วได้แล้ว
อือ
จ้า
ได้แล้วบ่ได้ตัวใด
ได้แล้ว
ได้ตัวใดเนาะ
ได้แต่ต้องงวดพุ่นน่ะ
ก็หวดนั่นล่ะถ้าต้องหวดล่ะ
ในมื้อคืนนี่บ่เจ๊
จ้า
พี่น้องได้แล้วว่าซั่นเรียกว่ามา
ฝันจังไดบัดนี้
อืม
ได้แล้วเอาผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เจ๊เด้อ
กินแล้วเด้อกล้วยไว้กินบ่ถึกเรียกเด้อ
โอ้ยดีใจน้ำเจ๊เนาะ
อืม
งวดมื้อวานเป็นจั่งใดคะเจ๊ 65แตกตึ้ม
ฮะ แตกตึมเลย
พอรู้ว่าเลขออก65ฟ้อนบ่ค่ะ
ฟ้อนเจ้ก็ได้ลูกไผก็ได้ไผก็ได้โอ๊ยไผก็ฟ้อนอย่าปูมาล่ะฟ้อน
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
แต่ FC ก็สิฟ้อนเนาะติบอกไปแหมบอกตัวเดียวบอกแต่ตัวมันบ่ดังแหม
จ้ะ แม่น
เราเลยบอกตัวเดียว56 65 54 45นั่นล่ะเท่านั้น
คือได้ยินว่าไปพ้อผู้ใดอยู่ตลาดก็บอกเพิ่นหมด
โอ๊ย บอกขึ้นมาไปตลาดบอกบ่ทุกคนบอกตัวเดียวนั่งนางบ่ทันไปตลาด
จ้ะ
บอกเพิ่นตัวใดเจ๊
บอก656นั่นล่ะ ไปเห็นตัวกล้าก็บอกตัวนี้ล่ะจะตลาดตลาดแลง
บอก
ต้นกล้าถึกบ่
ถูกหมดตลาดครับเจ้
ไทยอีสานเราก็ไปบอกคนนี้ล่ะ
หือ
อืม
ไปซื้อปลาแดกก็บอกตัวเดียว
ถูกหมดต ถึงหมดตลาดบ่ถึง
ซื้อส้มกล้วยทอดคือกัน เอาเหลือตัวละ56 65เอาเด้อเท่านั้น
ก็คือไปตลาดนี่
บอกทุกคน
เออ
เห็นไผบอกหมด
บอกเบิดบ่ปิดจักเม็ดเราเปลียงเขาแพงบ่แพงบุ
เพิ่นซื้อนำบ่บัดนี้จ้ะ
จักก็บ่บ่รู้จักนำแหล้ว เงินไผเงินมันเนาะเขาบ่รู้จัก คันบอกเขาก็ซื้อของนำเขาก็ได้ถือเขาก็ซื้อให้แถมให้ตัว
มันต้องมีคนถืออยู่หลายเจบอกหมดทุกคนป่านนี้เนาะ
อืมถืออยู่เราไปมื้ออื่นเราก็สิไปอยู่ไปซื้อของ
ค่ะ
ของเราเบิด
ค่ะ
บอกคนบอกคนทั้งตลาดแม่นบ่
จ้า
ถึงหมดตลาด
ถูก FC เราหลายปานดาราเดะล่ะ
โอ้
ไปตลาดนี่กรี๊ดเลย
อืม
คนกรี๊ดเลยบ่
จ้าคนจีนเขารู้จักเบิดได้มาตัวใดงวดนี้เพิ่นว่าอ๋อก็เลยบอก
บอก บอกตัวใดแน่เจ
เลยบอกเขา5665เด้อหล่าเด้อซื้อบักหุ่งนำเขาคือกันก็บอกเขานั่นล่ะเขาเรียกโตนเขา
เจเน้นตัวนี้บ่ค่ะ บอกเพิ่นน่ะ
จ้า เท่านั้นบ่บอกหลายตัวเขาสิบ่มีเงินซื้อเขาสิว่าตั๋วเขาเจ้า
ค่ะ
งวดนี้ก็ได้มาเจ๋งๆแล้ว
ได้
เจ๊หลักฐานเขาอยู่ไหนเอายกให้พี่น้อง
มาหลักฐานเขาอยู่ไสพอมึง
ป๊าดสามโตก็ถูกเลยบ่
นี่ล่ะ จ้า นี่บอกไอ้อาร์ตเนี่ย
ป๊าด
นี่บอกไอ้อาร์ตอาร์ตมากับหลานมาเอา
แปดห้า ครับ
เงินค่าบักอือ
โอ้โค้งสุดท้าย
เขาเลยฝากบักอือไปเงินไป เขาเลยบอกเลขเราไป
ผมลงอยู่ครับแปดห้าหก
ข้อยก็เลยบ่ได้อั่น
ได้ลงอยู่ไหม
ลงอยู่ครับลงอยู่
ขอเลา
โอ้อันนี้นะคะ FC โค้งสุดท้ายของเจ๊บอ
อืม
เข้าสามตัวตรงๆมาเจ๊
ใช่ใช่
ป๊าดแปดห้าหกนะคะ FC
เนี่ย นั่นล่ะ
ไอ้ชุดนี้เป็นชุดโค้งสุดท้ายนะคะ
อืมไปก็ไป
ฟันเม็ดเดียวแปดห้าหก แล้วก็ห้าหกหกห้า
คนเบิ่งหลายก็ดังมันตั่ว
อยู่ที่ช่องของ
อืมหันมาทางพี่ได้เกี่ยว
อา
โอปอ
แปดห้าหกกับ
ครับเสี่ยวโอปอ
อยู่ที่ช่องของเสียโอปอนะคะ FC นะคะ
ห้าหก อันเพิ่นให้โอปอแบบนี้แม่นบ่
ให้ครับ เม็ดเดียว
จ้า
หางเดียว
ให้โอปอยล่ะ
ค่ะ
โอปอมากับลูกผู้เดียว
แต่ว่าช่องโมเจตังมาได้ตัวใดกันกับ
เจตังกะมาอยู่ เจบอกว่าจังใดเกาะ
เจ๊ตังก็ได้หาเขาหาเท่าที่บอกเจ๊ตัง
ค่ะ
เขาบ่ถือเด้
แล้วก็ถึกเตะปากเกี่ยวรถมาเท่านั้นล่ะเจ๊ตังเราเหงาแล้วแล้วเอาเป๊ปซี่เรากินเราก็เก็บทอง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราก็บ่สบายใจนำ ลูกบ่มีแรง
ฝันฝันได้บ่คะเจ๊
ฝันจังใดงวดนี้
ได้วันได้งวดนี้ก็ได้มาอีกแล้ว
อา
เจ๋งๆเลยหนังสือเขาเขียนไว้หั่นล่ะบ่ทันออกืมา
อ มเขียนไว้และติ
เขียนไว้แล้ว
เจ๊ว่าครับเพิ่นหายต่อกันจังหวัดบ่ครับ
ฝันว่าจังใดเจ้
โอ๊ย10งวดพู้นล่ะ
เพิ่นหายสิบงวด
จ้า ไปเรื่อยๆงวดที่สี่แล้ว
วันนี้เป็นงวดที่เท่าใดครับเจ๊ งวดที่สี่
อืม
ครับ
เจ้ฝันว่าจังใดค่ะ
ฝันว่าเพิ่นมาบอกกันแล้ว มาเอามาให้เรานั่นล่ะ
งวดนี้แหมฝันไป
จ้า ให้แล้ว
ได้อยู่ห้าหก
ฝันว่าจั่งใดสอนสู่ฟังแหน่ค่ะ
เอา ฝันว่า โอ๊ย เขาเอาของมาให้เมื่อคืนเอาถ้วยเอาชามมาให้ล้างไว้เต็มเรือนเต็มซาน
ค่ะ
ของหลายหลายได้ของได้เงินได้ทองหลาย
ค่ะ
อ้าวเป็นตัวใดอันนี้
บัดนี้ได้เลขจั่งใดบัด
ตัวใดบ่นี่เจ
เดี๋ยวเลขคือหั่นเราเขียนไว้แล้ว มาเบิ่งกันเด้อ
หืม
เออ
มาปล่อยให้โต
ลืมเลขแล้วบัด
เบิ่ง
ลืมเลข
อืม
มีเท่านี้บ่หลายโต
นึกว่าหนีแล้วไปเอาเลขซั่นบ่
โอ้ยฮ้อนหลายตากแดด
นี่นะตัวอย่างที่แกปล่อยแปดห้าหกครับ
โอ้ยตากแดด
ผมได้อัดอยู่
ฮ้อนหลายเออ
เอาไปให้ดูไหม
ตากแดดเออเอา
อืม
เป็นหลักฐาน
เจ๊ เจ๊เดี๋ยวให้เจ๊มาถือ
แม่น
แปดห้าหกเลยนะ
เดี๋ยว
ให้ทางในสดอบุญธรรมดูหน่อยครับ แปดห้าหก
จ้ะ
โอ้โหไอ้จ้ะ
พูดจักฮ้อนหลาย
ตาเล่า
นะชัดเจน ชัดเจนไหมครับ เอาเดี๋ยวให้เจฟพูดเองดีกว่าเนาะ
เอาลงพิมพ์ลงพิมพ์เตรียมพิมพ์
เอาเปิดให้ FC ฟังหน่อย FC ว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้ยินสามตัว
เอาเปิดเสียงดังๆให้
สามตัวติ
นี่เอา
ก็แปดห้าหกไปละ FC เอ้ยจ้าฝันดีดี โอ้ยฝันเข้ามาให้อีกแล้ว ได้แปดห้าหกกันแล้วหัน
ตอบไม่หันเลยนี่
จ้า
หันหน้ามาทั้งพี่เพิ่นเห็นหน้าเจ้าอยู่ในโทรศัพท์แน่เจ้าไปเบิ่งผู้เดียว
หันมา
เจ๊ไว้โทรศัพท์นะ
หันโทรศัพท์หันหน้าโทรศัพท์ออกมา
เออ
อันนี้คือทางช่อง
เพิ่นไปลงให้ช่องโอ
เออ
นี่คือหลักฐานเดิมหลักฐานงวดที่ผ่านมา
กับห้าหกเท่านั้นเม็ดเดียว
นั่น
โอเค
แปดห้าหก
แปดห้าหกอืมเข่าอยู่
บอกเขา สามตัว
เข้าสาม
คันสิว่าแม่นหลังหวยออกติ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าเป็นหลังหวยออก
เอาตัวหน่อยแต่เขียนไว้เอามา
เขียนออกเขียนไม่ตู้เนาะ
เออให้ลงพิมพ์เขียน
งวดก่อนเสียเจ้าตัวนี้เด้อบัดนี้เด้อ
ให้ตัวใดเจ๊
เดี๋ยวไหนอ่านให้ฟังหน่อยเจ๊
สี่ห้าห้าสี่
ฮะ
สองสี่สี่สองเด้อเท่านั้น
ตัวใดก็
สี่ห้าห้า
สี่ห้าห้าสี่
เออ
สี่สองสองสี่มันบ้านออกนี่มันอยู่ในมันออกอยู่ในนี่นายมันออกอยู่ในเนี่ยเลขเนี่ยนะเบอร์เนี่ยกลับอยู่ในนี่ถือซี่กว่าหนาวัดอยู่เนี่ย
ตัวใดเจ๊ตัวใด
เนี่ยเนี่ย
เบ้าดังๆเนี่ยจ้า
บางหันมันออกหาหกตัวเนี่ย
ค่ะ
อืมบัดนี้มันสิออกหาสี่สี่หามันออกเนี่ยเขาได้จดไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ห้าสี่สี่
เฮ็ดให้เฮาแน่ล่ะหาสี่สี่หาก็สองสี่สี่สองเท่านั้น
งวดนี้บอกงวดที่หนึ่งนี่บอก
อันที่หนึ่งสิมาเนี่ย
โอ้
งวดต่อไปนี่นะ
ที่หนึ่งกันยานี่บอก
เด้อกันยาเนี่ย
ตัวใดก็เจ๊
สี่ห้าห้าสี่กับสองสี่สี่สองเท่านั้น
ฝันบ่คะเนี่ย
ฝันมาบอกคืนนี้เจ๋ง
เจ๋ง
เพิ่นมาบอกจังไดค่ะ
ๆบอกกันแล้วนอนเดี๋ยวเพิ่นก็มาบอกว่าตัวหอมห่วยๆมาหาเฮาตัวก็มาจังซี่
มาแล้วบ่บัน
มาจังซี่
มาแล้วมาปูมา
เพิ่นนั่นละสี่หาสี่แล้วลูกเอ้ยเอาสี่หานั่นล่ะ
ปูน้องหานบ่เจ๊
จ้าหาสี่มันออกยากยากเลยที่บ้านแม่เนี่ย
อืม
หนึ่งหาสี่บ่ออกจากเทียมันจะออกสี่หา
ถือบ่ปูถือบ่
โปกปูถือมันถือถือมันถือ
สามตัวมีบ่ปู
สามตัว
สามตัวบ่มีบ่
เจ๋งเจ๋ง
เอาสามสี่หาซะ
สาม
สามสี่ห้า
เออ
เยี่ยมเลย
คือเลี่ยงแต่ว่า
งวดบางหันเพิ่นให้ตัวใดเกาะ
แปดหกห้า
งวดนี้เด้
สามสี่ห้า
เอาตัวนี้บ่
จ้าสี่หาสี่เด้อกลับไปเพิ่นแน่สิว่าปึกหลายอันว่ากลับให้ก็บ่ได้
เฮ้ยเจ๊เจ๊มายืมมึงแน่นี่
อันบ่เอาใครเอาผู้เดียว ไปมีทุนแล้ว
เรามีทุนหรือบ่เจ๊
จ้า
ถือกหลายวันไหนเจ๊
คือหาพันโอ้ยไอ้ตัวเจ้าถึกสี่หมื่นกูละเป็นผู้ชายเขาซื้อหลายอะปล่อยมันแพงเงิน บ่กล้าเข้าใจบ่กล้า
เจ้าเจ้าเป็นผู้หญิง
เออเขาเป็นผู้หญิงเขาแพงเงินเขาเป็นผู้ชายเขาถูก
เขาได้ใจไง
อืม
งวดนี้เด้ให้ FC ซื้อเท่าใดตัวนี้
เอาละพันคนพันโลด
บ่
เอี้ยนอ้วนๆมาหาเฮามันก็ได้20,000พุ่นอีอีขาวๆ
โตใดให้ซื้อพันคุณพัน
สี่ห้าหาสี่น่ะ
สี่ห้าห้าสี่
เออ มันจะออกตัวดีหวดดีบัดนี้
พันคูณพัน
พันคูณพันโลด
พันคูณพันตัวไหนล่ะเจ๊ย้
สี่หาเอาโลดสี่หาสี่สี่หานักสี่หาเด้อนายนักสี่หาเข้ากลับไปหาสี่สองสี่สี่สองคเมนร่องมัน
ค่ะ
มันมีตัวไหนในเจ๊บอกให้เพิ่นฟังชัดๆนะครับ
สี่หาหาสี่
ตัวไหนอีกครับ
กับสองสี่สี่สอง
เท่านี้เห็นบ่ครับ
พันออกเออมันออกส่วนมันออกไปเบิดแล้ว
ถ้าสามตัวเอายังใส่
เอาสามสี่หาซะเรียกพี่เรียกน้องไป
สามสี่ห้า
เออสามสี่ห้า
เด็กเลี้ยงเลย
เรียงมากเนี่ยปูเพิ่นบางสัตว์เนี่ยปูน้องหานน่ะว่าพี่น้องมาหากันสามสี่ห้าตัวนี่ก็สี่สามน่ะสามสี่ห้า
สามสี่ห้า
โอ้เพิ่นนับจังซั่นบ่เจ๊
จ้า
เด็กปีเด็กน้อง
จ้า
จุ่มนั่นดิ
สีดำมันจะพวกงามแท้
ห้ามอยู่บ่แม่
ป่านมีเพชรล่าลูกสูง
จ้าให้คนงามซื้อ
อันนั้นเอกเอาโลดเอาโลดสี่หาละ
เอาเท่าไหร่แม่
พันคุณพันโลด
บอก
เออ
พัน
พันที่ได้อยู่บ่พันคูณ
ได้เจ้าสามไซอีกได้เงินหลายสามสี่หา
สามสี่ห้า
ห้าร้อยคูณห้าร้อยเจ้าก็ได้เงินรถเก๋งคันตัวเจ้าใจคันนั้น
โชว์ตัวเลขเลยค่ะ
งวดงวดที่แล้วบอกว่าถอยรถไฟแดงเนาะ
จ้าเพราะรถประแดงมา
เอารถตู้ใช่เป็นยังไง
เอารถตู้ดิรถไฟแดงเดี๋ยวหัน
ไฟแดงรถตู้ดีว่า
เออ ละ อันนี้เอารถตู้ซะ มาลามาเทียนเออเดี๋ยวโอ้งามหลายอย่าป่วย
ที่แล้วนะคะ
โอ้ยอย่าป่วยให้งามมีแห้งหัวใจได้อย่าป่วย
ำมาเจ๊
เนี่ยปวดงามหลายปวดเนี่ยมาเสียอย่าป่วยเงินเท่าไหร่เอ้ยดิ
ป้า
บ่ได้บ่เสียเพิ่นอย่ารู้ลูกเพิ่นเด้อหลายเพิ่นถือเพิ่นเนี่ยอ่า
งามนี่
สไลด์มาสไลด์มา
หัวใจตัวใดเนาะมีแห้งหัวใจ
ละสี่หาลูก
ถือเจ๊
ถือ
ฉันบ่ถือเด้
พ่อถือเตะปากกูรถ
เจ๊ปะโอ้
เตะปาก
แล้ววัน
รถ
สามสี่ห้านะคะ แล้วก็สี่ห้านะคะ FC ห้าสี่สองสี่สี่สอง
คอยหมุนมาเจ๊
ค่อยหมุนหน่อย
บ่ถือให้เต้ปาก
หันหมุนมาฮอดนี่เจ๊หันมาฮอดนี่หยุดจึกได้มา
เนี่ยพูดบ่ถิ่มเฮาได้เพิ่นเบิ่งบ่แง่
เจ๊คือมาพี่ข่อยก็รออยู่นี่
มาบ่
หาที่ซอยนะครับ
หยุดก่อนจ้า
ที่ซอย
สามสี่ห้า
พอมันพ่อบ่ยืนแล้วติ
โอ้ยว่าท่านได้หยุดจึกเจ๊ไป
เอาไปเตียนตะมวนแท้ซะดอก
เอาเอานิ่งๆเจ๊นิ่งๆให้ข่อยจึกจึกบาทนะ
ต้นกล้าเข้าไปใส่ละ
เอ
ต้นกล้าจะน้ำบาน
อ่าพี่น้องซี่แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอนะครับ
ตาถึงเนาะ
คือเหงาแต่ละ
มาอยู่ใกล้ๆเจแน่
อีกอีกเจ๊เจ๊เพิ่นว่าบ่ทันเห็น
ใกล้ๆเจ๊เจ๊สิถือท้อง
นิ่ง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 
เจ๊มันมันใจร้ายบ่เจ๊
พันเปอร์เซ็นต์เนาะมั่นใจดิมั่นใจดิลูกบ่เสียถ้าเบิ่งได้อลูกเลย
ค่ะ
มันจะออกหัวอีกอีกนี่เนี่ย
พันเปอร์เซ็นต์จริงเจ๊
สิออกตัวใดเจ๊
มันสี่ห้าสี่เนี่ย
นี่ยังก่อสะพ้ายบ่เชื่อ
อืมบ่เสียเลยพันเปอร์เซ็นต์ลูกตัวเนี่ยสี่ห้าเนี่ย เนี่ย ตัวนี้มันจะแข็งจังน้อยหาซี่
ตัวใดพัน
เนี่ยมันสี่หาหาซี่เนี่ยเนี่ยตัวลอกมันเป็นตัวทันตนักเนี่ยเนี่ย
ตัวนี้เลยบ่ค่ะ
เนี่ย
สี่ห้าห้า
มันพันออกจะออกหัวสิมากนี่
อันอยากถอยไปแดงรถตูดเอาตัวใดคะเจ
เอารถสามสี่ห้าสามตัวนะ
สี่ห้าร
ถตู้จะเริ่มเกียร์แล้วล่ะได้รถตู้ล่ะ
หากะสิมาหาเจพี่แหละเนาะ
อื ม
สามสี่ห้าเอาเท่าใดดีเจ
พันคุณพันรถ
พันคูณพัน
แต่ผู้รวยเงินเขาก็สิกล้าอยู่เนาะ
เนาะ
อันใจผู้ชายไหมล่ะ ใจผู้ชายเขา
เจตังจะเป็นผู้หญิงเนาะหวานนี่
ทุ่มแล้ว ให้ผู้หญิงมันได้หน่อยผู้ชายก็มาทุ่ม
ทางนั้นเพิ่นพ่อไปขันเพิ่นพ่อแล้วเพิ่นมา
พ่อไปผัวจ๋า
เอาหมุนมา
ทีนึงหมุนมาทีนึง
หมุนมาถ่ายคลิปอีกเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหยุดเจือกบาดนี้ชั่วโมงหนึง
เอานิ่ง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 เจ๊
อย่า
เจ้ว่าเด่นตองวัดพี่น้อง
เล่นแตะหัวโลด.